ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FB Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda Accord เข้ามาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Honda Accord นะคะ เป็นยางมิชลินรุ่น Primacy 4 ไซส์ 225/50 R17 นะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดค่ะ แก้มยางมีกากให้แบบนี้เลยนะคะ ช่วยทำให้แม็กลูกค้าหลบจากฟุตบาทได้ดีเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับ Honda Accord ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยางมิชลินรุ่น Primacy 4 นะคะ ไซส์ 225/50 R17 เป็นยางดอกละเอียดนุ่มเงียบเหมาะกับลูกค้าที่เน้นความนุ่มเงียบนะคะ ลูกค้าท่านอื่นนะคะ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda Accord มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน FB Max Tire สวัสดีค่ะ